นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเป็นประธานและกล่าวปาฐกถาในงาน The Amazing Thailand Networking Event with the Prime Minister of Thailand ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นภายในงาน ITB Berlin 2024 ท่านนายกนะคะได้พูดถึงเรื่องของสิ่งที่รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญ นั่นคือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่สนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังจะทำให้เกิดการจ้างงานในประชากรส่วนใหญ่ โดยรัฐบาลเองวางแผนยกระดับและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ผ่านมาตรการที่สำคัญ เช่น การอำนวยความสะดวกในด้านการเดินทางโดยรัฐบาลกำลังหารือความเป็นไปได้ในการจัดทำความตกลงในลักษณะดังกล่าวสำหรับวีซ่าประเทศในกลุ่มเชงเก้นค่ะ รวมไปถึงการจัดทำความตกลง One Visa Free Your Destination ร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อลดความยุ่งยากในการเดินทางข้ามพรมแดนระหว่างกัน ส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาค รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองรอง ซึ่งประเทศไทยมีสถานที่ที่รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสอีกหลายที่เลยนะคะ รวมไปถึงการปรับปรุงกฎระเบียบสำหรับสถานบันเทิงด้วย การใช้ประโยชน์จากซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์และก็มีความเป็นพิเศษ โดยการใช้ประโยชน์จากเทศกาลที่มีเอกลักษณ์และความสวยงามค่ะ เพื่อทำให้ไทยนั้นเป็นจุดหมายปลายทางของเทศกาลระดับโลก โดยนักท่องเที่ยวอาจจะรู้จักกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกแต่ว่าก็ยังมีเทศกาลอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่รอให้ทุกคนได้ค้นพบกันอยู่ค่ะ ขณะที่ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการจัดทำภาพวาดนางสงกรานต์ประจำปี 2567 พร้อมกับเผยแพร่ประกาศสงกรานต์จากฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังดังนี้ ปีมะโรง เทวดาผู้ชายธาตุทอง จุลศักราช 1386 ทางจันทรคติเป็นปกติ มาสวานทางสุริยคติเป็นอธิกสุรทิน วันที่ 13 เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 เวลา 22:24 น.นางสงกรานต์ทรงนามว่ามโหธรเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนินรัตน์ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จไสยญาติลืมเนตรมาเหนือหลังมยุราหรือว่านกยูงเป็นพาหนะ ซึ่งปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้มีการแต่งตั้ง คุณแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับ 1 ประจำปี 2023 เป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี 2567 ค่ะ เพื่อร่วมถ่ายทอดคุณค่าสาระและแสดงอัตลักษณ์ของประเพณีสงกรานต์ของไทยค่ะ